อุ้มมามา
บอกแม่มันมาส่ง
ปะ
แรง
โอ๊ย
เก็บอาหารมันสิ
ให้แม่เอามากินอยู่
เดี๋ยวเอาเก็บวางขึ้นมันกะ
มันหนุ่มจัดมอด
ก็เหยียบเละ
เฮ็ดดอยยันจำขี้มด
เอาแล้วใครแรงเยอะกว่ากัน เอาเอาแล้ว
โอ๊ยอันนี้ก็มาแทะอะไรเนี่ย
เอาไก่ก่อน
ผ้านี้ผ้าเช็ดตัวมันหรือผ้าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไปเช็ดตัวกันเร็ว นั่นเอาไปละ ฉี่ ไม่ใช่ ขอขอไปก่อน ไปก่อนเร็ว
เดี๋ยวเข้ากรงได้ก็เด้อ
เอานี่
ฉีดยามันกะ
เดี๋ยวฉีดเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเช็ดตัว ปล่อยไปไป เล่นสปริงโผล่อะ อุ้ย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  ดึงสิ ดึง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 
ตัวเองลงมันร่วงนะ
ไอ้ร่วงกัดแน่จะตาย ดูมันสิ เนี่ยเนี่ย ขอปล่อยก่อน ปล่อยก่อนขอเร็วๆจะเช็ดตัว
ไอ้พวกนั้นเรียนอะไรเนี่ย นี่ไม่ อ้าวคึกอยู่ยังคึกอยู่
แปะป๊อป